เฮ็ดหยังกระดึกอะ
เฮ็ดทางแบบพี่น้องเอา สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงพี่น้อง ตอนนี้รถเฮ็ดทางเสียบ่ทันมาอะไรพี่น้องบ่าวแอร์เลยมาเก็บตีนก่อนครับ เก็บ ให้มันอัน สีงามๆจังหน่อย โอ้เมื่อยมา โอ้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ วันนี้อยู่ในสวนจ้ะ ว่าสิมาหาเลาะตัดกล้วยไปแขวนไว้จักเคียหนึ่งนี่ล่ะจ้ะพอได้กินยามเมื่อยยามหิวยามล้าเนาะ เอามีดไปทางไหนล่ะ เอาถือมีดมานำไปทางไหนแล้ว บักปางจ้ะนี่ บักปางหวาน กำลังสิแก่ ต่ำๆนี่ก็สิเก็บง่ายจักหน่อยพู้นปีนี้ดกอยู่จ้ะ ปางต้นนี้หวานหวาน มีสองต้นจ้ะของย่า ยอดมันคือเป็นตาแซ่บจ้ะเนาะนี่ คือผักอันเม็ก อันนี้คือสิแก่แล้วนี่ เนาะ แก่ไป แก่แล้วเนาะแม่น้องไผ่ว่า หรือสิบ่ทันตัด ให้มันสุกคาเคียบ่ ไปเอาเคียที่มันล้มก่อนดีกว่า นี่จ้ะเคียนี่มันล้มแล้ว แก่เต็มที่แล้วมั้งนี่ หน่วยตึงๆ เอาไปแขวนไว้จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผ่ตัดเอาก่อน เอามาแขวนไว้นี่จ้ะ เถียงนาน้อย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาหาเพิ่นมานั่งเซาก็ได้กิน แม่น้องไผ่สิไปหาแนวอยู่แนวกินจ้ะมื้อนี้พุ่นละสาบ่าวแอ หาปลามาปิ้งกัน ยามบ่กินก็หายากอยู่ สิมาได้มาปิ้งบ่น้อจ้ะ โอ้ๆๆ พี่น้อง โยนลงไปแล้วว่า บ่ทันได้ตั้งท่าอยู่ กินแล้วมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ อึบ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 นี่ได้แล้วจ้ะ <laughs> โต เอาขึ้นไปสูงๆกัน โอ้หมานจ้ะมื้อนี้หมาน วังหันบ่ทันได้ตั้งท่าอยู่โยนลงไปแล้วว่า กินแล้วพะนะ มื้อสิบ่ได้ก็บ่ได้จ้ะ สานี่ก็ได้ เอ้ามื้อนี้แสดงว่าปลาหิวเหยื่อ บ่าวแอบ่ทันมาหว่านหัวอาหารละมั้ง ลงไปอีกจ้ะ ลองเบิ่ง ตัวที่สองจ้ะ โอ้ บ่าวแอร์กำลังชมบ้านเรา แล้วก็สิดีใจภูมิใจแล้วเนาะ เราได้เฮ็ดบ้าน <laughs> ยืนค้ำแอวเบิ่งอยู่พู้นพี่น้อง เอ้ยได้สองตัวแล้วจ้ะนี่ เอาอีกก่อน ขวดน้ำ น้ำขวดมือ ไปเลยไปเลย อึก
โอ้ย
บ่อยู่ เอางาไม้นี่ล่ะ
มอง
โยนใส่งาไม้มันหมานเนาะ
สิได้ลงแล้วอีกจักโตติได้จักตัวแล้ว
สาม
โอ้ เอาตัว
ยาม มันเอาได้ก็สิเอานี่ล่ะ กวนอยู่
โอ้มันแล้วพูดแล้วพี่น้องยิ้มโอ
โอ้
้ คิด
ไป โตบ่ใหญ่
แห้ งหลายจนว่าโดดขึ้นมาจากสระโดดพี่น้อง โพดมาโพดเลย
ถึงเนี่ย มาเบิ่งของแม่น้องไผ <laughs> บ่เต็มคุซ้ำพู้น
โอ
ว่าได้จักโตแล้วฮะ
้
ได้7โตจ้ะ
แล้ว
เดี๋ยวสิเอาไปแบ่งอันหลานน้องหมิวนำไปน้องหมิวต้มนำจัก3โต แม่น้องไผก็สิเอา4โต ไม่หมานพี่น้อง <laughs> 7โต
โอ้
ปะ จักสิได้เมนูหยังเด้บัดนี้ได้ปลาแล้ว ไปแบ่งหลานก่อนจ้ะ เก็บผักก่อนจ้ะ จักสิเฮ็ดเมนูหยังดี ต้มยำบ่เนี่ย
ต้มแล้ว
ต้มส้มเนาะ
ต้มพริกเผาก็มี อันนี้ต้มพริกเผา
ต้มส้ม เฮ็ดแจ่วขม แจ่วฉี่ปลา
โอ้
เดี๋ยวเก็บผักหอมไป ไป พอแล้วล่ะ คั่วปลาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาไปให้หลานสามโต ว่าสิต้มสามจ้ะ ตัวนี้สิเอาไว้ถ้านึ่งถ้าปิ้ง อันนี้ไส้มันสิเฮ็ดแจ่วจ้ะ แจ่วขี้ปลา เครื่องเตรียมเรียบร้อยจ้ะ อันนี้กับข้าวหลานสาวเอามาส่ง พุ้นอยู่ทางพุ้นหลาน เอาสวัสดีค่ะก่อน
อย่า อย่า
ดังไฟก่อนจ้ะ วันนี้หลานสาว ลาวบ่อยากอัน ออก
แล้วใจบ่ดีครับหลานสาวมื้อนี้รถ10 ล้อบ่ปีกปีกใส่เพื่อนเพิ่นนั่งอยู่ท้ายรถ รถคันใดไปก็แล้วสามล้อไปแล้วก็แล้วบ่บีบให้แกเว้ย แกเลยลมบ่ดีมื้อนี้พี่น้องหันหลังใส่กล้องท้องร่องอยู่
ข้าวก็สิบ่กินนำพะนะว่า
เออหาอดได้บ่ เพิ่นปอกหอมให้ได้ครับนั่นบ่แม่นธรรมดาเด้นั่น
แกะหอมให้ เอาหอมมาให้อาบัดนี้ มีหลานน้อยผู้เดียวพอได้หยอก พอได้บ่าวแอหยอก <laughs> มาเดมา มันปอกงามงามเลยพุ่นมา ใส่ต้มปลา
อันนี้ขยะ
ขยะก็เดี๋ยวเอาไปทิม อันนี้เตรียมไว้ถ้าอูจ้ะ อูใส่ปลา ทั้งคุณแม่น้องไผ่ ข้างหม้อเรียบร้อย น้ำบ่ทันเดือด บ่าวแอรับมีดไว้ถ้ากรีดยางจ้ะ เสียงจวดจวดอยู่ เสียงหม้อเดือดแล้วจ้ะ สิเอาเครื่องลง มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอม บักเขือเทศ บักเอิก บักขามจ้ะ ลงไปเลย ปิดฝาหม้อไว้ สิค้างบักพริกไว้อัน ถ้าใส่ต้มจ้ะ บักพริกแห้งๆ เฮาค้างไกลๆ จั่งซี้ก็แห้งแล้ว จี่บักพริกลงไปจ้ะ เอาบีลงไปเลย พอให้มันหอม ปลาลงจ้ะบัดนี้ ต้มเป็นโตเลย สามโตก็เต็มหม้อ <laughs> พู้น เอาเต็มหม้อเลย ปลาไว้ ใส่ชูรสจ้ะ
ใส่เบิดฮอนนั่นละ
<laughs> ชูรสห่อใหญ่ๆนี่จิตฮอดแต่แม่เจี๊ยบล่ะ อันนี้สิหาอันกระปุกมาใส่อยู่จ้ะเพราะว่าห่อใหญ่จั่งซี้เดี๋ยวมันสิรั่วๆลงคือ <laughs> แม่บรรจงเลาว่า <laughs> ทำท่าเทอั่นเหียปลาลงจ้ะโอ้ยนั่นตัวรั่วเอาบีบลงเลยจ้ะเกลือลงพร้อมเกลือใส่มันจั่งนัวเพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวเอาสองช้อน สองช้อนบ่เต็มดอกมื้อนี้บ่าวแอมเลาว่ามีพริกเผาก็ใส่พริกเผานำแหน่เลาว่าเอาใส่ลงไปจักช้อนหนึ่งจ้ะน้ำแดงองตรง
ใส่หลายมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องใส่เพราะมันได้กลิ่นหอม
หอมพริกเผาโอ้พี่น้องปลามันก็สุกแล้วมั้งนั่นสุกแล้วปลานิลสุกบ่ยากมื้อนี้ต้มใส่บักเอิกพร้อมจ้ะแม่น้องไผซิมก่อนหลานสาวบักหุ่งมา
ปาด้
โอ แซ่บแล้วจ้ะเป็นหยังอยากตำ
นึกว่ายกโป้ให้หลานสาวเอามาคูมา
<laughs> แซ่บแล้ว
ปาด
เอาหอมเฮาใส่ป่ะนี่
เอา
หอมเฮาลงหม้อ
ปอกเลยมักฮุงก็ปอกเลยหลานสาวปอกไว้ๆเลยให้มันได้อันพร้อมกันกับตำส้มฮ้อนๆ
เอาปอกเลย สุกแล้วเด้นี่ อาเตรียมกินแล้วเด้
กับตำส้มฮ้อนๆตำเลยตอนทอนนิ้วมือก็ได้เป็นหยังดอกซัวๆเอา
ปรุงไว้ก่อนจ้ะสิเฮ็ดแจ่วใส่ปลาก่อน
เข้าใจนางจักหน่อยครับเพิ่นอยากตำส้มบักฮุงยามมื้อเช้า
เร็วๆเร็วๆมา
แต่ว่าฝีมือเพิ่นก็โอเคอยู่ได้ตะกี้ก็เพิ่นนี่ล่ะตำมาให้อยู่ให้กินก็ได้แต่ว่ามื้อนี้มัดผมติดกิ๊บโอ้ทรงไข่แน่อยู่จ้าหน้าเพิ่นเพิ่นเว้นอยู่จ้า
เร็วๆ ชูรสลงไปจ้ะ
จังไดก็ชูรสนำก่อนครับแม่น้องไผต้องชูรสนำก่อนวันนี้
เอาน้ำปลาใส่ไปเลย
ว้าบีบขวดใส่เลยได้แม่น้องไฟบ่กะบ่เตรียมเลยเด้แนวเพิ่นบ่มักพี่น้องแนวจั่งซี้
เกลือใส่จักหน่อย
เอาคนๆได้ไหมโอ้เขียวหยงๆเด้อพี่น้องเอ้ยสายคมล้ำๆเลยนี่ครับ
เฮ็ดแจ่วอันที่ปลานิลกินฮอดแต่พ่อใหญ่รุ่นล่ะเลาเฮ็ดแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้เอาใจหลานสาวก่อนจ้ะตำบักหุ่งให้เพิ่นก่อน ชูรสใส่ไปแล้วจ้ะ
อย่าเฮ็ดเผ็ดหลาย
ส่ำ
แจ่ว
นี้ก็พอ ข้าวคั่วจักหน่อยจ้ะ หอมลงไป บ่าวแอร์แล้วบ่มักเผ็ด ซิมก่อน ซิมแจ่วสดก็ได้ ต้นตำรับมาจากพญรุ่น ป๊าดขมค่ะขมเนี่ย มาจ้ะ
กันเล่นมาแล้ว
อ๋อผู้ละโต พี่น้องสามตัวพอดี
สามตัวจ้ะ
โอ้ไข่ก็มีเด้อไข่ปลานิล
ไข่ปลานิล
อ๋อครบเครื่องสมุนไพรมาครับมาอยู่มากินนำกันเช้านี้ครับผม
อ้าวไป
จ้ะต้มส้มปลานิลมื้อนี้ แจ่วไส้ปลา ตำบักหุ่งหลานสาวจ้ะ ผักสวนครัว มาเด้อจ้ะมากินนำกันแซ่บๆนำกันจ้ะ
เอาออกทำไม
มาเด้อผมเลยทางนักท่องเที่ยวก็ได้ครับเด้อมากินข้าวนำกันกับบ่าวแอ ก่อนไปเที่ยว เก็บซี่ทุกโมงทุกวันครับผม โอ้เบิ่งร้านเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยค่ำบางไงได้อมื้อนี้
เอามา
เนี่ย
โอ้
ยันร้านนี้บ่ถึง
พอ
ยันร้านเช้าบ่อิ่ม
มาเด้อจ้ะ
โอ้ ฝีมือแม่น้องไผนี่ก็เข้าท่า
ครูขี่รถไปขี่รถมามาแวะเด้อ
มาแวะเพิ่นแด่ท่านผู้ได้ไปหามาเนาะ สดร้อนๆไปแล้ว
หิวข้าวจ้ะ สวยเติบแล้ว
ไอ้ผัดผักร้านเช้าอ่ะไปแน่บ่ ทาอยู่
เสียงรถเพิ่นเข้ามาเหรอ
เข้ามาแล้ว
หาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงขอบคุณหลายๆครับสุผู้สุคนครับเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า